แล้ว เราแรงเราพูดกันชัดเจนแต่ว่าวันวันนี้ให้ท่านได้ ซอฟลงมาสักนิดหนึ่ง เมื่อจิตใจเราสบายแล้วความคิดปัญญามันก็เกิด
ครับ ไม่แน่นะอาจารย์อาทร
ฮะ ครับ
เวลาได้ นิ่งๆแล้วฟังอะไรที่มันลึกๆนี่
ครับ
มันเจ็บกว่านะ
ใช่ครับ
อ่า
เอ่อเสียงกระซิบย่อมดังกว่าเสียงตะโกนกู่ครับพี่น้องครับ
ครับ เอาไม่ใช่เสียงตดเหรอ
เสียงกระซิบ ย่อมดังกว่าเสียงตะโกนกู่เพราะว่าการกระซิบนั้นชัดและลึกเต็มไปด้วยปรัชญาและชีวิตหัวใจจิตวิญญาณ
ครับ
เสียงตะโกนกู่ของสรรพสัตว์ทั้งหลายที่ทรยศต่อชาติต่อแผ่นดินไม่มีความหมาย
ให้มันผ่านไป
ครับให้มันผ่านไป
แต่ที่สำคัญคือเราต้องคิดว่าเราจะ
ครับ ครับ
นำสติกลับมาได้อย่างไร
ครับ
แล้วพระอีกรูปหนึ่งแหละครับอาจารย์
ครับ ก็เดี๋ยว
พระอาจารย์วินัย
วินัยท่านพระอาจารย์วินัยสองท่าน
ครับผม มาไกลทีเดียวครับมามาจาก
แล้วก็
ระยองใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
เจริญพร
ครับ
ครับผม ก็อาราธนาพระคุณเจ้าครับ
ครับขอโอกาสนี้มอบให้กับทั้งสองรูปนะครับ
ขอขอบคุณพิธีกรทั้งสองท่านคุณอาทรบุญมาเลิศคุณอาทรพาธีพัฒนะ แล้วก็คุณขจรศักดิ์หมอ ขอส่งความปรารถนาดีมายังพี่น้องที่มาร่วม อยู่ในบรรยากาศแห่งความสงบ ร่มเย็น พัดโบกให้โลกเย็น แห่งสนามหลวงนี้ เมื่อสักครู่นี้ อาตมาได้มีโอกาสนั่งเขียนบทกวีลงหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ ซึ่งเป็นการเขียนหนังสือพิมพ์ประจำวัน จริงๆมาถึงมากกว่าหนึ่งชั่วโมงและอาจจะสักสองชั่วโมงก็ได้ แต่นั่งทำงานอยู่บริเวณด้านโน้น ก็นั่งเขียนหนังสือ เขียนบันทึก ค่ำคืนที่สนามหลวงแห่งนี้มีความสุข ลมพัดโบกให้โลกเย็นเป็นอย่างยิ่ง ติดตามอ่านได้จากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์วันพรุ่งนี้ก็แล้วกัน ก่อนที่อาตมาจะพูดจะเทศจะบรรยายสั้นๆสักประมาณสิบนาทีเนี่ย อาตมาจะแบ่งถวายเวลาให้หลวงพ่อ วินัยหรือหลวงพ่อปฏิจจะ ได้พูดก่อน ตามที่ท่านมีพลังของธรรมะอยู่ในใจ และก็อยากจะเผื่อแผ่แบ่งปันพลังแห่งธรรมะนี้แก่ท่านทั้งหลาย จริงๆพูดก็พูดเถอะ ผู้ที่กระตุ้นเราให้อาตมาเดินทางมาที่นี่ในวันนี้ ก็คือหลวงพ่อวินัยปฏิจจะ ที่นั่งอยู่บนเวทีร่วมกันกับอาตมานี้แหละอันนี้หมดหลวงพ่อครับนมัสการครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ขอเจริญธรรมขอนมัสการพระคุณเจ้าพระเถราหรือเถระทุกรูปทั่วแผ่นดินและทั่วโลก ขอเจริญธรรมญาติโยมที่เป็นเพื่อนร่วมทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น เนื่องในปีนี้เป็นปีทองปีดีปีแห่งศิวิไลในประเทศไทย ก็พอดีกับกงกับวันวิสาขบูชาสัมมาสัมพุทธเจ้า เเกิดตรัสรู้แล้วก็นิพพานในวันเดียวกันวิสาขบูชายี่สิบสี่ ก็เลยมีงานที่จะ ชุมนุมหรือก็ชวนเชิญชาวพุทธทั่วประเทศทั่วโลก หรือทุกท่านที่มีธรรมะในทุกๆของศาสดามาร่วมกัน ถวาย พระศาสดาของตัวเองที่ได้สั่งสอนเรียกว่าธรรมะ ธรรมะคือหน้าที่ที่ถูกต้องที่ทุกคนนี่ต้องทำหน้าที่ให้ถูกต้อง สมกับที่เป็นสาวกที่ดีของทุกพระศาสดา แต่หลวงพ่อมีเวลาพูดสั้นๆในการออกอากาศก็จะพูดสักห้านาทีเรียกว่า พูดยอดอภิธรรมะ ในยุคพระพุทธกาล ทีนี้ขึ้นต้นด้วยยอด อภิธรรมะในพุทธกาลสมัยพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายังมีชีวิตอยู่ตรัสรู้อายุสามสิบห้า เดินเทศสอนสี่สิบห้าปี ท่านก็เลยสอนว่า คนเรามนุษย์เราประกอบด้วยรูป เจตสิก จิตแล้วก็นิพพาน สี่เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ แต่ในพุทธกาลสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ทรงสอนห้านาทีสิบนาทีเท่านั้นเอง แต่ต่อมา สองพัน กว่าปีแล้วก็ขยายมาเรื่อยๆเรื่อยๆบัดนี้สอน อภิธรรมนี่ต้องสิบปีกว่าจะเรียนสำเร็จรู้สึกว่าไม่กงกับสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ทรงตรัสรู้ในครั้งพุทธกาล รูปประกอบด้วยอะไรรูปของเราประกอบด้วยคุณสมบัติของธาตุสี่ประการ เช่นดินคุณสมบัติของดินกินเนื้อที่ เนื้อหนังกระดูกเส้นผมอะไรต่างๆคุณสมบัติธาตุดิน คุณสมบัติธาตุน้ำน้ำหูน้ำตาน้ำเลือดน้ำหนองน้ำลายทุกชนิดในร่างกาย ลมก็ลมล่างลมบนลมหายใจไฟก็ไฟธาตุไฟ พัดให้เราแก่คำค่าคือความร้อนในร่างกายเลยคุณสมบัติของธาตุสี่เรียกว่ารูป ทีนี้ก็องค์ประกอบเจตสิกก็คือผัสสะ เพราะผัสสะก็เกิดเวทนาเกิดสัญญาเกิดสังขาร ทีนี้จิตของเรานี่รับรู้เลยจิตรับรู้อารมณ์ที่เป็นตัวรู้ ที่สมัยพระพุทธกาลสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ทรงตรัสรู้เรื่องจิตนี่แหละ ก็สอนสอนว่าพอจิตรับรู้แล้วทุกคนเกิดมาในโลกทุกมนุษยชาติทุกคนเกิดร้องอุแวออกมาก็มีสัญชาตญาณกับพุทธะบอกขึ้นมาพร้อมกัน ทีนี้ ยอดอภิธรรมสมัยพุทธกาลก็จิตถ้าพัฒนามาทางสัมมาทิฏฐิตามสายงานของ พุทธเจ้าก็จิตก็มีวิชามีวิชาก็ นิพพานนิพพานก็ว่างจากกิเลสจิตก็หลุดพ้นไม่อยู่ในทะเลทุกข์วัฏฏะสงสารปฏิจจสามสิบเอ็ดภพภูมิ ถ้าเกิด คุณสมบัติของธาตุแล้วก็มีเจตสิกองค์ประกอบผัสสะเข้ามาเกิดเวทนาเกิดสัญญาเกิดสังขารเกิดวิญญาณที่เป็นสัญชาตญาณ ก็อวิชชาก็เข้าตัณหาอุปทานเกิดภพชาติเวียนตายเวียนเกิดสามสิบเอ็ดภพภูมิ ถ้าผู้ใด ก็แล้วแต่ในโลกปัจจุบันนี้เขาเรียกว่ายุคกดปุ่ม ถ้าไม่มีธรรมะทำหน้าที่ที่ถูกต้องก็มีกิเลสผิดหน้าที่เกินหน้าที่ขาดหน้าที่ ก็มีอวิชชาตัณหาอุปทาน ภพสามสิบเอ็ดภพภูมิเป็นทุกข์ที่ทนได้ยากก็ได้แก่โลภะโทสะโมหะอสุรกาย ถ้าทุกข์ที่ทนได้ง่ายก็ได้แก่มนุษย์หนึ่งเทวดากามจรหกรูปภพสิบหกอรูปภพสี่ สามสิบเอ็ดภพภูมิ เวียนตายเวียนเกิดขณะจิตขณะจิตครั้งหนึ่ง ทีนี้ ยอดอภิธรรมสมัยพุทธกาลก็ห้านาที ขึ้นต้นด้วยโลภคุณสมบัติของดินน้ำลมไฟสี่ประการ เจตสิกประกอบจิตก็คือผัสสะเข้ามาทางหูตาจมูกลิ้นกายใจ แล้วเราก็เกิดเวทนาสังขารเกิดเวทนาเกิดสัญญาเกิดสังขารวิญญาณที่รับรู้ ถ้าตามสมาธิฐิ มีสติสัมปชัญญะสมาธิปัญญาจิตเกิดวิชา ก็มาทางสัมมาสัมพุทธเจ้ามีนิพพานเป็นอารมณ์ว่างจากกิเลสทั้งหลาย ก็นี่แหละคือพระพุทธเจ้าทรงสอนสมัยพุทธกาล ถ้าเกิดผัสสะเข้ามา ไม่มีวิชาก็มีอวิชชา อวิชชาก็เกิดตัณหาอุปทาน จิตก็ตกอยู่ใน กิเลสกรรมวิบาก อยู่ในสามสิบเอ็ดภพภูมิเวียนตายเวียนเกิดวันหนึ่งเป็นสิบสิบขณะเป็นร้อยขณะหรือมากกว่านั้นก็ขอแสดงธรรมะสั้นๆห้านาทีเพียงแค่นี้ขอเจริญพร
สาธุ นั่นคือแก่นธรรมที่หลวงพ่อวินัยได้กล่าวมา ท่านทั้งหลาย บรรยากาศยามค่ำที่ท้องสนามหลวงแห่งนี้ กรุณาเหลือบขึ้นไปบนท้องฟ้า ถ้าตาดีจะเห็นดาว แต่เนื่องจากว่าณขณะนี้ มีแสงไฟ ค่อนข้างเจิดจ้า บดบังแสงดาวบนฟากฟ้าจำนวนไม่ใช่น้อย ท่านทั้งหลายณขณะนี้มีสายลมพัดโบกมาเป็นระยะระยะ ยิ่งเป็นสายลมเย็นจากวัดพระแก้ว ซึ่งเป็นสายลมที่ นำธรรมะ นำองค์พระแก้วมรกตที่เราชาวพุทธเคารพศรัทธาเนี่ย มามอบให้กับพี่น้องทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นชาวพุทธชาวคริสต์ชาวมุสลิมและพี่น้องที่นับถือศาสนาอื่นๆใดๆก็แล้วแต่ โดยที่ไม่เลือกที่รักมักที่ชัง อาตมาจะขอมอบบทกวีที่ไม่ได้แต่งเองนะ แต่นำมาจากนักกวีซีไร ไพวรินทร์ขาวงาม เขียนบทกวีชื่อมนกล่อมเมือง น่าจะสอดคล้องกับบรรยากาศนี้เพื่อให้กำลังใจพี่น้องทั้งหลาย ประการแรก เมื่อสักครู่นี้อาตมามาถึง เจอคุณชัยวัฒน์สินสุวงศ์ คุณชัยวัฒน์ก้มลงกราบอาตมาเหมือนกับที่เคยทำมานะ ทุกครั้ง แม้ว่า ตนเองจะเป็นรัฐมนตรี ในอดีตกระทรวงใหญ่อุตสาหกรรม แต่เมื่อเจอ อาตมาคุณชัยวัฒน์ก็จะก้มลงกราบ กับพื้น อย่างนอบน้อมเป็นอย่างยิ่ง สมกับเป็นชาวพุทธ คุณชัยวัฒน์ได้พูดกับอาตมานิมนต์อาตมาขึ้นมาเทศน์ตอนนั้นอาตมายังไม่ได้ตอบรับเสียทีเดียวอะ แต่หลังจากที่อาตมาไปเดินเยี่ยมพี่น้องที่นั่งอยู่เบื้องหน้า เวทีนี้ อาตมาสัมผัสแววตาสัมผัสท่าทีแห่งความเป็นมิตรเป็นญาติของพี่น้องทั้งหลายจำนวนมาก อาตมาก็ไปบอกคุณชัยวัฒน์ว่าตกลงอาตมาจะขึ้นมาบนเวทีนี้ จริงๆอาตมาก็ไม่ได้รู้สึกแปลกต่อการขึ้นเวทีแต่ประการใดอะเพราะว่าก็เคยขึ้นเวทีมา กี่ร้อยครั้งแล้วก็จำไม่ได้ แต่การขึ้นเวทีของอาตมาไม่ใช่เป็นการขึ้นเวทีแบบ ที่ทั่วๆไปเขาขึ้นกันอยู่ เป็นการขึ้นเวทีเพื่อนำธรรมะมาเผื่อแผ่แบ่งปันแก่พี่น้องที่มาร่วม ในกิจกรรมทางด้าน ธรรมะกับการเมืองประการแรกต้องบอกด้วยนะว่าอาตมาได้รับการเรียนได้รับการสั่งสอนได้รับการนำพามาจากพ่อครูสมณโพธิรักษ์สอนว่าธรรมะ กับการเมืองเนี่ยจริงๆเป็นเรื่องเดียวกัน ธรรมะกับการเมืองเป็นเรื่องเดียวกัน ใครที่พยายามแยกการเมืองออกจากธรรมะ แยกธรรมะออกจากการเมืองเนี่ยคนคนนั้นเป็นคนที่ไม่เข้าใจความหมายของคำว่าการเมืองและยิ่งไม่เข้าใจความหมายของคำว่าธรรมะ ดังนั้นอาตมาจึงขอมอบบทกวีเพื่อให้กำลังใจแก่พี่น้อง ซึ่งหลายคนอาจจะบอกว่ามีเป็นจำนวนน้อย แต่ท่านทั้งหลาย small is beautiful น้อยแต่สวยงามจิ๋วแต่แจ๋ว คุณค่าเนี่ยไม่ได้อยู่ที่มีจำนวนมากมายมหาศาล แต่อยู่ที่ความจริงความมุ่งมั่นความดีงามที่เราต้องการกระทำร่วมกัน น้ำทีละหยดน้ำทีละหยดทีละหยดทีละหยด ถ้าไม่หยุดหยดสักวันหนึ่งก็จะกลายเป็นทะเลสาบ น้ำทีละหยดทีละหยดทีละหยดถ้าหยุดหยดสักวันหนึ่งจะกลายเป็นทะเลทราย อะไรก็ตามที่ เหลือเพียงหรือแม้มีเพียงจำนวนน้อยแต่อยู่ยังมีคุณค่าทำหน้าที่อย่างเต็มที่นั่นแหละจะสร้างสรรค์ความสวยสดงดงามให้กับโลกนี้ได้ โปรดฟังบทกวีมนต์กล่อมเมืองดังต่อไปนี้ ดาวสวยเหนือเมืองเรืองแสง บรรเจิดจะแรงแต่งโคมนครรัตติกาล แม่น้ำกลางเมืองช่ำวาน ไหลท่องลางทานสะท้อนแสงดาววาววาม พันไม้กลางเมืองเขียวงาม ร่าเริงกิ่งยาม สายใบระบำตามลม ลมเมืองผ่านเมืองโชยชม ตึกรามอุดมรื่นรมสายลมเสรี โอ้เมืองค่ำคืนนี้มี มนแสงเสียงสี ธรรมชาติฉลองชัยแด่คน คนเมืองผู้เรืองฤทธิรน เยี่ยมปัญญากล ไต่รุ้งอารยะสวรรค์สวัย เผ่าพันธุ์มนุษยชาติผู้ไกล เกริกจักรวาลไป ครองชัยเหนือมิตรทั้ง